ก็วันนี้ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศบริเวณ ถนนบางบอน1นะครับถนนบางบอน1ผมก็ไม่ค่อยได้ออกมานานแล้วนะครับ ออกมาแต่ซื้อกับข้าวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ นี้นะครับ จะมีวินแต่ว่าผู้โดยสารจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม ก็มีบ้างอยู่นิดหน่อยนะครับผู้โดยสารก็มีอยู่นะครับ แต่เราถ่าย ดูด้านหน้ากันบ้างนะครับด้านหน้าก็ ตรงนี้ก็เป็นส่วนถนนบางบอน1นะครับปากทางถนนบางบอน1ข้างๆเซเว่นนะครับผมข้างเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ตรงวินมอเตอร์ไซค์ปากทางบางบอน1นี่แหละครับ วันนี้ได้มีโอกาส มีเวลาว่างหน่อยนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูบรรยากาศริม
เราไม่อิงการเมืองนะครับ
เราไม่ได้อิงการเมืองนะครับ
เราอิงเรื่องความเป็นอยู่
ความเป็นอยู่นะครับ
กิน
ผู้คนก็
จะร่ำรวยกันแล้วฮะ
จะร่ำรวยกันเลย
ร่ำรวยกันแล้วทั่วหน้ากันนะครับข้อ11บางบอน1
เงียบมากนะครับ เงียบมากไม่มีผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีแต่รถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็ใน
ทุกวันนี้คนบันทึกวีโอทำอะไรอยู่ที่บ้านครับ
ผมนะครับ
ครับครับ
นอนครับผม
อ๋อครับโอ้แสดงว่ากิจการดีนะฮะ
ช่วงนี้กิจการผมดีมากผมนอน
เราไม่อิงการเมืองนะครับ
อย่างเดียวตอนนี้ นี่ด้านในตลาดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแต่แม่ค้าเยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังดีนะครับที่เขายังขายของได้นะครับ อันนี้วันนี้ผมก็มาซื้อกับข้าวนะครับ มาซื้อกับข้าว นี่ก็มีแต่รถนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่วินนี่แหละ แต่ว่าเขาก็ มา ขับรถตามปกตินะ แต่ว่าผมเองก็ไม่ได้มาเท่าไหร่นะครับ ถ่ายดูสั้นๆนะครับประมาณนี้ โอ้นะตรงนี้ก็ ถนนบางบอน1นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตลาดก่อนครับ เข้าไปตลาด อันนี้ก็เป็นตำนานนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำนานเกาเหลานะครับ ไปแล้ว ในตลาดนั่นเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปิดกล้องไปตลาดดีกว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปถ่ายเอาอะไรนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผม บ๊ายบายนะครับ